คิดยังไงกับการที่เด็กมัธยมหรือว่าเด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยทำ only fan ขายภาพแล้วก็สื่อที่ไม่ค่อยเหมาะสมค่ะ
มันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ ข้อมูลที่ดีๆที่ออกมาสื่อในโซเชียลมีเดียเยอะไหม
Oh yeah!
และข้อมูลไม่ดีเยอะไหม
Oh no.
เยอะพอๆกันเลยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คนคนหนึ่งจิตใจเขาจะเชื่อทางบวกหรือเชื่อทางลบ ถ้าเขาเชื่อทางบวกเขาก็จะมีสติสัมปชัญญะว่าเรื่องแบบนั้นไม่สมควรจะทำแต่ถ้าเขาเป็นคนพวกที่ใฝ่ต่ำหรือคนที่จิตใจไม่ปกติเขาก็จะทำอีกข้างหนึ่งและสิ่งที่พวกเราควรจะทำก็คือเราต้องดูวุฒิภาวะของคนที่คบกับเราว่าเขาเป็นลักษณะแบบไหนถ้าไม่ดีอย่าให้เขาทำเรื่องแบบนั้นเข้าใจนะจ๊ะน้องๆจำไว้นะครับไม่มีใครมีสิทธิ์จะละเมิดตัวเธอ ไม่มีใครจะมีสิทธิ์ละเมิดทั้งกายวาจาใจถูกต้องไหมครับ เพราะเรามีสิทธิ์ของเราเองที่จะปกป้อง ถ้าเรามีคนรักแล้วคนรักไม่ให้เกียรติเรา คนรักพูดอะไรที่ไม่ดีคิดอีกทีหนึ่งว่าจะคบต่อไหมแต่คุณหมอขอสอนว่าเวลาจะตีจากตีจากนิ่มๆหน่อยนะจ๊ะอย่าตีจากแบบเลิกกันไปเดี๋ยวตามฆ่ากันเข้าใจไหมจ๊ะรู้ว่าไม่ดีก็รีบถอนตัวเร็วๆแบบนี้ก็จะได้ไม่โดนเรื่องนั้นนะโอเคนะ
No.